สวัสดีครับ ผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 127 ครับ มาใหม่อีกหนึ่งชุดนะครับ ของเข้านะครับ สวยๆเก่าๆหลายรายการนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามนี้นะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือไม่ก็ QR code นะครับ ชมภาพเพิ่มเติมนะครับทางไลน์นะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ พระเก่าๆยอดนิยมบ้านๆมาใหม่ๆ EP ที่ 127 นะครับ ของเด็ดๆยอดนิยมนะครับ ทั้งรายการนะครับ รายการแรกเป็นพระขุนแผนไข่ผ่าซีกครับ กุวัดพระรูปนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ สุดยอดในด้านเมตตามหานิยมนะครับ นานๆมาทีนะครับ เป็นพระเนื้อดินเก่า เนื้อเก่าและแห้งมากๆนะครับ พระขุนแผนไข่ผ่าซีกยอดนิยมครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ กุวัดพระรูปนะครับ เป็นพระกุเก่ายอดนิยมนะครับ อายุหลายร้อยปีครับ เมตตามหานิยมสุดยอดครับ กุวัดพระรูปไข่ผ่าซีกครับ เนื้อดินนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ ยังสวยและงดงามมากๆครับ พระขุนแผนไข่ผ่าซีก ต่อไปก็เป็นสูติบัตรนะครับ พร้อมกำกับนะครับ ปั๊มตาวัดแล้วก็มีคาถานะครับ แม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะครับ วัดอาวุธนะครับ พร้อมเคลือบเก่านะครับ อัดกรอบพลาสติกนะครับ อัดกรอบพลาสติกเก่าแบบนี้เลยนะครับ แม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมวัดอาวุธสภาพยังสวยคมชัดนะครับ พร้อมกับคาถานะครับ ด้านหลังก็มีปั๊มตานะครับ วัดอาวุธนะครับ กรุงเทพมหานครครับ เขตบางพลัดนะครับ หรืออำเภอบางพลัดสมัยก่อนนะครับ อัดกรอบพลาสติกเก่านะครับ สภาพสวยงามมากครับ พร้อมรูปถ่ายท่านนะครับ แม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติมวัดอาวุธครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ของเก่าๆยอดนิยมมาใหม่ๆล่าสุด ต่อไปก็เป็นสร้อยประคำงานะครับ เส้นยาวๆนะครับ ขนาดสวมศีรษะได้สร้อยประคำงาเก่า สวยและสมบูรณ์นะครับ สวมศีรษะได้สบายนะครับ ลูกประคำลูกใหญ่ๆนะครับ ประคำงาแกะเก่าบ้านๆ EP ที่ 127 นะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ จะได้ไม่พลาดของดีๆเด็ดๆนะครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ ราคาเบาๆนะครับสร้อยประคำสวยสมบูรณ์ขนาดสวมศีรษะได้นะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ พระเก่ายอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นพระกุโบราณนะครับ พระซุ้มกอพิมพ์ปกโพครับ สร้างน้อยหายากนะครับ นานๆมาทีนะครับ พระกุชื่อดังนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร กุเก่าเมืองกำแพงนะครับ เป็นพิมพ์โบราณและหายากครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร พิมพ์ปกโพยอดนิยมนะครับ เนื้อสวยๆเก่าๆจัดๆ มาใหม่ล่าสุดครับ มีแล้วไม่จนนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร เนื้อสวยเก่าเดิมๆนะครับ เนื้อละเอียดหนึกนุ่มครับ สวยงามมากๆครับ เป็นพิมพ์ที่หายากสร้างน้อย ซุ้มกอพิมพ์ปกโพเก่า ต่อกันด้วยเหรียญหล่อโบราณนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาจังหวัดนครปฐม เหรียญหล่อหน้าเสือครับ ยุคแรกนะครับ ประมาณปี 2485 นะครับ สร้างพร้อมกับเหรียญหล่อคอน้ำเต้า พิมพ์นี้เหรียญหล่อหน้าเสือสวยสมบูรณ์ครับ ได้หนาสวยนะครับ เดิมๆนะครับ เหรียญหล่อโบราณเก่าเนื้อทองผสม สวยงามมากๆครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยหน้าเสือ หลังยันนะครับ เนื้อทองผสมเก่าโบราณครับ พระเก่าๆยอดนิยมนะครับ หลายรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นพระสังกัจจายน์กุวัดเงินนะครับ มีคราบกุเก่าเดิมๆนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดครับ พระสังกัจจายน์กุวัดเงินคลองเตย เป็นพระเนื้อผงนะครับ ลงกุเก่าโบราณครับ คราบเก่าๆที่สวยงดงามมากๆ ของเข้าใหม่นะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ EP ที่ 127 นุ้ยพระบ้านยอดนิยมครับ คราบกุสวยงามนะครับ เป็นพระกุในช่วงต้นรัตนโกสินทร์นะครับ อายุก็น่าจะ 200-300 ปีครับ มีคราบกุนะครับ เหมือนฟองเต้าหู้นะครับ สวยงามมากๆครับ พระสังกัจจายน์เนื้อผงกุวัดเงิน กรุงเทพมหานครนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดครับ แล้วก็พระปิดตานะครับ หลวงปู่ศุขเนื้อผงคลุกรักนะครับ แจกแม่ครัวนะครับ องค์เล็กๆน่ารักสวยงามมากครับ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรักยอดนิยมนะครับ หลวงปู่ศุข แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท สวยและสมบูรณ์ครับ มาใหม่ๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรัก พิมพ์แจกแม่ครัวโบราณครับ 2466 นะครับ มีรูเสียบนะครับ งัดออกจากแม่พิมพ์เก่า เนื้อสวยเก่างดงามนะครับ พระปิดตายอดนิยมหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ นานๆมาทีนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูง ต่อก็ด้วยเหรียญหล่อโบราณนะครับ พิมพ์พระประจำวันครับ วันศุกร์นะครับ บางลำพึง เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ 2493 ครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงและหายากครับสวยๆแบบนี้นะครับ เจ้าคุณศรีสน เหรียญหล่อพิมพ์ พระประจำวันนะครับ วันศุกร์ครับปางลำพึง เนื้อทองผสมเก่าๆแห้งๆธรรมชาติครับ ต่อไปก็เป็นพระชัยวัดวัดสุทัศน์นะครับ น้ำเต้าตรงนะครับ 2482 เจ้าคุณศรีสน และสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ วัดสุทัศน์ครับ พระชัยวัดนะครับ หล่อโบราณเก่า เป็นพระมหามงคลนะครับ มีโชคมีลาภอยู่เย็นเป็นสุข น้ำเต้าตรงนะครับ สวยและงดงามนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ พระชัยวัดวัดสุทัศน์เจ้าคุณศรีสนครับ สวยมากนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระชัยวัดหล่อโบราณเก่า สวยและสมบูรณ์ครับรอยตะไบหยาบๆนะครับ โบราณนะครับ ต่อก็ได้รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรพิมพ์นิยมครับ มาใหม่ๆเช่นกันนะครับ หล่อเก่าสวย สุดยอดในด้านเมตตามหานิยมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรคราบเก่าๆสวยๆงามๆนะครับ ผิวเดิมๆหล่อช่อนะครับตะไบโบราณครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมบ้านๆผิวสวยงามเดิมๆนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จกันบ้างนะครับ องค์ที่หนึ่งของรายการนะครับ เลี่ยมอัดกรอบพลาสติกเก่า เป็นการเลี่ยมขอบสีฟ้านะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ เลี่ยมชาวบ้านสมัยก่อนครับ เลี่ยมได้สวยและงดงามนะครับ พระสมเด็จองค์ที่หนึ่งครับ เนื้อสวยๆเก่าๆคากรอบเดิมนะครับ องค์นี้มีตะไบทองนะครับ มีส่วนผสมของตะไบทอง จมอยู่ในเนื้อพระครับ พระสมเด็จโบราณนะครับ มาใหม่ล่าสุด มีพิเศษนะครับ ผสมผงตะไบทองนะครับ สวยและงดงามมากครับ พระสมเด็จ เนื้อแห้งๆเก่าๆนะครับ มีตะไบทองเก่า องค์ที่หนึ่งต่อไปเป็นองค์ที่สองนะครับ พระสมเด็จบ้านๆนะครับ เนื้อเทาดำครับ เป็นเนื้อพิเศษนะครับ พระแบบนี้นะครับ เป็นพระเก่าโบราณ บางสวยและสมบูรณ์นะครับคราบเก่าสวยงามมากครับ พระสมเด็จองค์ที่สองท่านใดสนใจนะครับไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ใต้คลิป แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ พระสมเด็จ องค์ที่สองครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเดิมๆนะครับ มีคราบเก่าสวยงดงามนะครับ บางนะครับ พระสมเด็จองค์ที่สอง เนื้อเทาดำครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ยอดนิยมครับลำดับที่สอง ต่อไปก็เป็นองค์ที่สามนะครับ ได้มาบ้านเดียวกันนะครับ ยกคู่นะครับ พระสมเด็จลำดับที่สาม เนื้อสวยงามนะครับ มีคราบเก่าเช่นกันนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมบ้านๆ พระบ้านยอดนิยมนะครับ สวยๆทั้งรายการนะครับ ใช้ชื่อนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อมาใช้นะครับ พระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 127 องค์ที่สองนะครับของรายการนะครับ จะเหมาจะแยกทักกันเข้ามานะครับ พระเก่าๆยอดนิยมสวยๆ ต่อกันด้วยพระกิ่งนะครับ นานๆมาทีนะครับ เนื้อสำริดผิวกลับดำสนิทครับ พระกิ่งโบราณนะครับ พิมพ์ห่มคลุมนะครับ หน้าใหญ่ๆสวยๆบ้านๆนะครับ พระกิ่งปวเรศครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยเดิมนะครับ พิมพ์ห่มคลุม รุ่นนี้ออก พระนครนะครับ กรุงเทพนะครับ มีปั๊มตาครุฑนะครับ ร.4นะครับ กิ่งโบราณเก่าๆ ผิวกลับดำสนิทนะครับ กิ่งปวเรศครับ วัดสุทัศน์ วัดบวรนะครับ ขออภัยนะครับ วัดบวรเก่า องค์นี้หน้าใหญ่เศียรใหญ่มากนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ หน้าคล้ายอู่ทองนะครับ โบราณ สวยและสมบูรณ์นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระกิ่งปวเรศวัดบวรครับ ยุค ร.4สวยและสมบูรณ์นะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงนะครับ โบราณนะครับ หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทครับ ผิวเดิมๆนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ พระปิดตาเนื้อผงโบราณยอดนิยมครับ วัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ สร้างน้อยหายาก สวยงามมากนะครับ มาใหม่ๆนะครับ เป็นพระเนื้อผงผสมมวลสารนะครับ หลวงปู่สุขยอดนิยมครับ สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท แล้วก็พระนางพญานะครับ อกนูนเล็กนะครับ นานๆมาทีครับ เนื้อเทาๆแห้งๆเก่าๆสวยๆครับ พระนางพญายอดนิยมพิมพ์เล็ก สุดยอดพระกุเก่านะครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ กุวัดนางพญานะครับ เมตตามหานิยมครับ อกนูนเล็กนะครับ เป็นเนื้อที่พบหาได้ยากมากนะครับ เนื้อนี้นะครับ เนื้อเทา สวยๆเดิมๆมีตอกตัดเก่าครับ อกนูนเล็กยอดนิยมนะครับ เนื้อเก่าและสมบูรณ์สุดๆครับ พระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็ก สวยงามตามนี้นะครับ ต่อกันด้วยพระกุวัดจุฬามณีนะครับ พิษณุโลกนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์หน้าเดียวนะครับ หายากเช่นกันครับ พระเนื้อดินเก่าโบราณครับ นางจุฬานะครับ หน้าเดียวนะครับ กุวัดจุฬามณีพิษณุโลก ให้ชมความเก่าชัดๆนะครับ หายากกว่าสองหน้าครับ พิมพ์นางนะครับ หน้าเดียว เมตตามหานิยมนะครับ พระกุเก่าจังหวัดพิษณุโลกครับ วัดจุฬามณี สวยและสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ ต่อไปก็เป็นพระงบน้ำอ้อยกำแพงนะครับ ข้าวเก่าๆเดิมๆสวยๆงดงามมากๆนะครับ พระงบน้ำอ้อยโชคลาภเมตตาสุดยอดครับ เป็นพระกุเก่าโบราณนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร มีคราบกุเต็มทั้งองค์นะครับ พระงบน้ำอ้อย เนื้อเก่าๆขาวๆนะครับ พระยังสวยสมบูรณ์นะครับ นานๆมาทีครับ พระงบน้ำอ้อยกำแพงเพชรเนื้อขาว มีคราบกุนะครับ ลงกุเก่า จัดว่าเป็นพระสุดยอดหายากนะครับ งบน้ำอ้อย หรือพระเจ้า10ทัศนะครับ มีทั้งหมด10องค์นะครับ อยู่ในวงกลมนะครับ เก่าเดิมๆ สวยและสมบูรณ์มากๆครับ งบน้ำอ้อยกำแพงเพชรเนื้อขาว พระเก่ายอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นขุดสะเป็นวัดพับนะครับ ตุ๊กตาเล็กครับ กุวัดพับ พระลอยผ่านการใช้นะครับ แต่ได้เก่าได้แห้งธรรมชาติครับ มีหน้ามีตานะครับ สวยงามนะครับ พระเนื้อผงยอดนิยมครับ กุวัดพับ สวยงามมากนะครับ พระเนื้อผงเก่ายอดนิยมวัดพลับ นานๆมาทีนะครับ ตุ๊กตาเล็กนะครับ เป็นพระกุโบราณยอดนิยมอายุ 100 กว่าปีนะครับ ยังสวยคมชัด สนใจติดต่อเข้ามานะครับ 0620176742 ครับ ต่อไปก็เป็นพระวัดรังสีนะครับ เป็นพระกุเก่าชื่อดังนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ พระกุวัดรังสีนะครับ เป็นพระที่แตกกุนะครับ ในช่วงรัชสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ แตกกุออกมานะครับ มีทั้งหมด 4 พิมพ์นะครับ พระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ วัดรังสีกรุงเทพครับ มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ซึ่งพระคนรุ่นเก่านะครับ กล่าวกันไว้นะครับ เอาสมเด็จวัดระฆังมาแลกก็ยังไม่ยอมนะครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับ พระเนื้อผงเก่าสวยวัดรังสี สวยและสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ ปิดท้ายรายการนี้นะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ เปลี่ยนชื่อมาเป็นพระบ้านยอดนิยมนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ สวยๆเก่าๆหลายรายการนะครับ มาใหม่ๆล่าสุด ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม